สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับรุ่นนี้เลย Toyota C-hr นะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ เดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ เริ่มด้วยฟังก์ชันแรกนะคะ จะอยู่ด้านหน้านะคะ ตรงนี้เลยค่ะ จะเป็นสวิตช์นะคะ สามารถสั่งเปิดปิดจากตรงด้านหน้าคนขับเลย นี่ค่ะ เปิดไฟค่ะ มีระบบไฟเดิมของรถติดมาแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวท้าลองเปิดให้ดูนี่ค่ะฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะสายไฟค่ะเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยนะคะ จากพี่ช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ และที่ด้านหลังค่ะยังสามารถสั่งปิดได้นะคะ จากสวิตช์ตัวนี้เลย แล้วที่ลูกค้าจะได้ไปยังมีในส่วนของ safety ที่เป็นการหนีบด้วย เดี๋ยวลองใช้งานให้ดู นี่นะคะ ใช้งานง่ายๆ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลย เดี๋ยวลองปิดให้ดูอีกครั้ง นี่ค่ะฝาท้ายก็ลงมานิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของปุ่มเปิดเดิมที่ฝาท้ายนะคะ ไม่ต้องออกแรงดึงหรือกระชากแล้วนะคะ แค่กดแล้วก็ปล่อยแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ง่ายมากเลย ต่อไปเป็นในส่วนของฟังก์ชันของรีโมทนะคะ ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆเลยค่ะ เดี๋ยวลองใช้งานกัน นี่นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ได้ทั้งสั่งเปิดสั่งปิดเลยนะคะ เพียงกดไปที่ปุ่มคลายล็อกสามครั้งเท่านั้นเองค่ะ แล้วที่ขาดไปไม่ได้นะคะจะเป็นในส่วนของตัว kick sensor หรือว่าเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ จะอยู่ตรงกลางตรงนี้เลย เดี๋ยวลองใช้งานให้ดูค่ะ นี่แม่นยำมากๆนะคะ ตัว Kick Sensor ก็สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดเช่นกันนะคะ หากถ้าใครนะคะสนใจสินค้าดีๆแบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ร้าน JSPRO นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ ฟิล์มใสกันรอย ฟิล์มกรองแสงกล้องติดรถยนต์นะคะ เครื่องเสียงลำโพง หรือสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะคะ ทางเรายินดีให้บริการนะคะ อย่าลืมทักเข้ามากันนะคะ